ทานการกฐินในครั้งนี้และขอให้เรานั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญแต่ก่อนที่จะได้รับพรอนุโมทนาคาถาก้าวกระผมขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวรธรรมคุณาไสยด็อกเตอร์ได้สัมโมทนียกถากล่าวขอบคุณขอบใจชื่นชมญาติโยมทุกคนทุกท่านเป็นลำดับไปขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพ
ขออนุโมทนาสาธุการ
หนูไม่โบกมือล่ะ
แด่
โบกมือดิ
ญาติโยมสาธุชน
เออ
นี่โบกเหรอ นี่ถ้าโบกเธอเหรอหล่อน
ผู้มี กุศลศรัทธา
อืออืออือ
เดินทางมาโดยเฉพาะความกุศลนั้นด้วยครับ
อืออือ อืออืออืออันนี้แน่
ที่ได้น้อมนำพระไตรมาถวาย
เอามือหรืออะไรอ่ะ มือแล้วตวักตักขี้
พระพุทธรูปองค์นี้เป็น
อะไรอ่ะ
เป็นการ
อ๋อ มือไว้กวาด
ยิ่งใหญ่
อ่า
เพราะเป็นการเคารพพระ
ไม่รู้สิเขาทำไมไม่มาไม่เชื่อฟังเลย
ที่พระอาจารย์นี้ให้สัญลักษณ์
เขาไม่อยากหาอะไรกินใช่ไม่อยากหาหนู
สำหรับในส่วน